ยินดีต้อนรับสู่ Testing Car วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถบ้านหรูที่ถูกพัฒนามาอย่างลงตัวในปี 2026 อย่าง Toyota Coaster Motorhome รุ่นใหม่ล่าสุดรถคันนี้ไม่ใช่แค่เพียงรถมินิบัสธรรมดา แต่ได้รับการออกแบบและปรับแต่งให้กลายเป็นมอเตอร์โฮมที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเดินทางไกลและการพักผ่อนที่มอบความสะดวกสบายสูงสุด Toyota Coaster ถือเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานในฐานะรถโดยสารที่ทนทานและใช้งานได้หลากหลาย แต่ในเวอร์ชันมอเตอร์โฮม 2026 นี้ทุกอย่างถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ดีไซน์ภายนอกของ Coaster Motorhome 2026 มาพร้อมกับเส้นสายที่ดูโมเดิร์นขึ้น ไฟหน้าแบบเลดทันสมัยกระจังหน้าที่ถูกออกแบบใหม่และการตกแต่งที่ให้ความรู้สึกหรูหรา ขนาดตัวรถยังคงกระทัดรัดพอที่จะขับในเมืองได้ง่าย แต่ก็ใหญ่พอที่จะรองรับการเดินทางไกลพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ภายในคือสิ่งที่ทำให้ Coaster Motorhome โดดเด่นมากที่สุดเพราะโตโยต้าได้ออกแบบห้องโดยสารให้เสมือนบ้านเคลื่อนที่จริง ๆ มีพื้นที่นั่งเล่นกินข้าวห้องครัวขนาดเล็กห้องนอน และห้องน้ำที่ติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกทันสมัยครบครัน วัสดุที่ใช้ภายในเน้นความหรูหราและทนทาน ให้บรรยากาศอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน ในด้านเทคโนโลยี Coaster Motorhome 2026 มาพร้อมระบบความบันเทิงแบบสมาร์ททีวี ระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไร้สาย และระบบควบคุมไฟฟ้าภายในที่ทันสมัย สามารถปรับอุณหภูมิแสงไฟและอุปกรณ์ต่างๆ ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสด้านสมรรถนะการขับเคลื่อนโตโยต้าได้ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ทั้งประหยัดน้ำมันและให้แรงบิดสูง เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางท้าทาย ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความนุ่มนวลแม้ในการเดินทางไกล ความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่โตโยต้าให้ความสำคัญ Coaster Motorhome มาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้ากล้องรอบคันและระบบควบคุมเสถียรภาพที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางกับครอบครัวหรือการท่องเที่ยวกับเพื่อนๆทุกคนสามารถมั่นใจได้ว่าจะถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยและสะดวกสบาย 2026 Toyota Coaster Motorhome จึงไม่ใช่แค่ยานพาหนะธรรมดาแต่มันคือบ้านเคลื่อนที่ที่พร้อมตอบโจทย์การเดินทางทุกรูปแบบสำหรับใครที่ชอบการผจญภัยชอบอิสระในการเดินทางและต้องการความสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้าน รถคันนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในยุคปัจจุบัน ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมทำแท็กและแฮชแท็กในภาษาไทยพร้อมกับ 3 ชื่อเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับวิดีโอนี้ด้วยไหมครับ